สภาพน้ำท่วมครับผม ทางระหว่าง บ้านธาตุกลางน้อยไปบ้านโคกค้อนครับผม ท่วมคักครับ รถกำลังเที่ยวนะครับแต่ว่าน้ำก็ลึกนะครับแต่ มันว่าสูว่าซั่น ถามเพิ่นผู้ใดเพิ่นก็ว่าสู้ว่าซั่นเนาะคันบ่สู้ก็ไปบ่ได้ครับ มอไซค์นี่ก็ บ่น่าจะไปได้นะครับ ท่วมยาวเป็นกิโลนะครับตรงนี้ ลึกครับมาตอนแลงครับ นะครับ ครับนะครับ เอาลงก่อนนะลงไหม ลงไหม
ลง ก็เลยพึ่งรองเท้าบูท
เออเออ นะครับท่วมโอ้ท่วมคักเด้อ มึงดูล่ะ มามื้อนั้นเพิ่นเกี่ยวข้าวอยู่ครับตรงนี้เพิ่นเกี่ยวข้าวอยู่ เกี่ยวข้าวอยู่ มามื้อนี้ท่วมไปหมดแล้วครับ ท่วมมากเลยบ้านหลังนี้เสี่ยงแล้วครับ ใกล้น้ำจะเข้าบ้านแล้วครับเพราะว่าเพิ่นอยู่กลางน้ำมันเป็นเกาะ มันถมสูงอยู่
ปวดฉี่แล้วแม่
อือ อืม ส่วนรถคันนี้ก็ไปแล้วครับลุยน้ำต่อไป อ่าใช้ไปเส้นทางเส้นนี้ อ่าใช้ความระมัดระวังในการ ใช้เส้นทางนะครับเพราะว่าเส้นนี้น้ำท่วมขึ้นสูงครับ ตอนนี้ก็ฝนเพิ่งหยุดนะครับ แต่ว่า อาจจะเป็นพรุ่งนี้เช้าบ่มื้ออื่นนี่ล่ะก็คือ คงจะขึ้นไปอีกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเซนหรือว่าบ่คันนั้นก็จะท่วมสูงกว่านี้นะครับเพราะว่า มวลน้ำ จากอำเภอบ้านผือ อ่าอำเภอน้ำโสมนี่ก็ยังบ่ทันได้ลงมาตรงนี้นะครับเพราะว่า น้ำสองอำเภอนี่ก็คือหลายนะครับ น้ำเขตอุดรเนี่ยคือสิจะลงมาในมวลนี้หมด อืม อ่าถ้าถาม มื้อวานนี่ผมบ่ได้มาครับมื้อวานบ่ได้มา มื้อวานยังอยู่ขอบถนนครับ ตอนแลง เอ่อตอนไอ้ตอนเช้าเมื่อวานนี่ยังอยู่ขอบถนนอยู่ แต่ว่าตอนนี้ก็คือ ประมาณ ฝ่ามือหนึ่งครับอยู่กลางถนนฝ่ามือหนึ่งตรงจุดที่ผมอยู่แต่ว่า แต่ข้างหน้ารถรถเพิ่นหยุดแล้วนะครับ หรือว่าไปบ่ได้อ๊บ หรือว่าไปบ่ได้ครับเพราะรถหยุดเบิดนะครับ หยุดหมดแล้วเพราะว่าลงไปวันหนึ่ง รู้สึกว่ารถหยุดหมดแล้ว หรือว่าจั่งใด รถบ่เดินต่อรถบ่สามารถแล่นต่อนะ เพิ่นหยุดแล้ว นะครับเนาะท่วมคักท่วมแน่เป็นทะเลน้อยหมดพู้นน่ะ
แม่ อยู่ใกล้ๆคือยังลึกเลย
น้ำอยู่ล่ะ บ้านเพิ่น